สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมอยู่ที่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับวันนี้จะพาพี่น้องมาเมืองบรรยากาศการปลูกหอมนะครับเรียกว่า ‘หอมต่าว’ เรียกว่าหอมพันธุ์นะครับ ในช่วงช่วงเดือนเมษายนนะครับนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นการปลูกเนาะอันนี้ที่พี่น้องเห็นเนี่ย อันนี้คือคือธงหน้าเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันข้างๆครับบ่เสือครับเนี่ยที่หันข้างๆนี่นี่ข้างๆเพิ่นสิเป็นกันแท่หน้าเลยนะครับเพิ่นสิปลูกหอมคือเพิ่นสิขั้นตอนแรกนี่เพิ่นสิยกล่องก่อนยกล่องเป็นเป็นคู่เป็นคู่กว้างนี่ประมาณเมตรหนึ่งครับกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับหลังจากพี่น้องเพิ่นนะฮะยกล่องขึ้นแล้วนะครับเพิ่นก็สินะครับเพิ่นว่านี่ไถประมาณจักเที่ยวนะครับ ประมาณสองสามเที่ยวสามเที่ยวแล้วก็ยกล่องขึ้นเป็นสี่นะครับนี่บรรยากาศหลังจากยกล่องเสร็จแล้วนะครับเพิ่นก็จะมีแผนกแรกนะครับแผนกแรกก็คือแผนกโคดก่อนโคดโคดนี่โคดจะซุ่มเลยครับนี่โคดจะเปียกจะซุ่มจะอันนี้จะเฉือนเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ดินนี่เก็บความชื้นนะครับ เพราะว่าเอาหอมลงไปนะครับนะสิ่งแรกที่จะหอมหอมที่ได้สัมผัสก็คือความชื้นจากน้ำนะครับ เพื่อจะได้ให้ให้หอมได้ได้แทงรากลงไปในพื้นดินนะครับ เนี่ย หลังจากที่เพิ่นโคดแล้วเพิ่นก็สิมีแผนกเขาเรียกหยังแผนกย้ายนะแต่ว่าย้ายผักนะครับเนาะเออว่าถ้าเอิ้นย้ายนะครับเนาะย้ายใส่เป็นคู่ย้ายใส่เป็นคู่ย้ายใส่ย้ายเห็นว่าสังเกตสีแดงๆคือเพิ่นย้ายไว้ก่อนนะ
บ่แม่นบ่แม่นไม่ใหญ่ไดยายนี่หมายถึง
ย้ายเดี๋ยวมันไม่ใหญ่นะครับเออแม่นครับว่าแต่ก่อนเพิ่นสิแต่ก่อนนี่เพิ่นสิบ่ได้ย้ายจังซี่เนาะเพิ่นสิใส่เพิ่นสิเพิ่นสิใส่คู่ใส่คู่
ยาย
ใส่คู่แล้วก็หิ้วศอกไปเออย้ายผักหรือว่าห้อยใส่หนานเนาะแต่ก่อนเพิ่นสิบ่ได้ห้อยจังซี่นะครับเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นทันสมัยครับเพิ่นสิห้อยห้อยไว้
เขาจะบอกว่าอะไรบ้าง
นะ เออก็สังเกตคือครับพี่น้อง นอกจากนอกจากเพิ่นเพิ่นย้ายไปแล้วเพิ่นก็สิมีคู่มีคู่นะครับ มีคู่ใส่หอมไว้เพื่อที่ผมสอบถามคือเพื่อว่าหอมที่ย้ายไปมันบ่พอว่ามันก็สิได้เอาสามใส่ให้มันพอจังซี่นะครับเนาะในในซับแต่ละวายเนาะอันนี้เป็นขั้นตอนนะครับ โอ้ดีแบบเร็วเลยครับเนี่ยขอสังเกตอย่างนึงครับนะครับ การทำหอมเขาดีก็คือ แต่ละแป้งนี่สิใส่คนสองคนนะครับเนาะก็คือฟังตรงขามกันเน็บเน็บเน็บนะครับ ความห่างครับความห่างครับพี่น้องความห่างสำหรับพี่น้องที่เมืองอยู่นะครับสำหรับผู้ใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามติดต่อสื่อได้ที่บ้านส้มป่อยได้เพิ่นปลูกหอมเบิดบ้านแล้วครับอู้เป็นร้อยไร่ไปเลยครับคันเบิดบ้านนี่นะครับนี่แต่ขอสังเกตคือเพิ่นสีเพิ่นสิปลูกประมาณคืบหนึ่งเนาะเขาเอิ้นคืบเป็นบ่ครับเอออันคืบหนึ่งคืบหนึ่งก็ประมาณสิบห้าเซนนะครับสิบสี่สิบห้าเป็นบ่พ่อแม่นครับนี่เห็นบ่ครับ มันก็สิปาดนะครับปาดเพิ่นเอาไปมันหัดแทกไปเลยครับ มันซ้ำกันนี่ <laughs> นี่ครับเพิ่นก็สิกาเนียบเตรียมเนียบจังซี่ครับนี่ปึ๊บปับปึ๊บปับพื้นที่ข้างหลังนี่ประมาณไร่กลัวนะครับไร่กลัวคันไร่กลัวประมาณนี้ใส่เวลาปลูกเดือนบ่ครับมันคนสำเนียงครับ ประมาณสองชั่วโมงนะครับเนาะเนี่ยแต่ละไร่แต่ละแปลงมันก็สิปลูกประมาณสองชั่วโมงครับพี่น้องเนี่ยนะครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นแดงปุ๊บเพิ่นเพิ่นย้ายไปแล้วครับพี่น้องเนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศก็เนี่ยส่วนแผนกทั้งพี่นะครับแผนกทั้งพี่เพิ่นก็แผนกย้ายนะครับแผนกที่เพิ่นย้ายไว้นะครับแผนกย้าย นี่นะครับ สวัสดีครับนี่ก็ ส่วนหลายยามโพสเพิ่นก็สิใส่สายจังซี่นะครับเนาะสายยางเพราะว่ามันมันจังสิ
ใส่วิ่งเกลือหรอก
เพราะว่ามันจะสิกาความชื้นได้นะครับเนาะมองได้เหี่ยวมองได้นี่ครับอู้พี่น้อง ย้ายมึงคู่ได้แบบไก่เลยนะครับคุณป้าดครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องอันนี้คือพื้นที่ที่ว่าเป็นพื้นที่ที่มีภูมิศาสตร์ที่ดีแห่งพี่น้องนะครับมีความชื้นสามารถปลูกแล้วก็มีแหล่งน้ำเนาะอันนี้น้ำให้น้ำฟางให้น้ำหยังครับ
บาดาลครับ
น้ำบาดาลเนาะนะเพราะว่าเจาะเจาะน้ำออกเบิดปีเลยนะครับเนาะ
ครับ
แสดงว่าพื้นที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นแหล่งผลิตหอมนะครับใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยก็ว่าได้ครับหรือว่าตำบลส้มป่อยนะครับในพื้นที่อำเภอราศีสไลยแล้วก็ละแวกราศีสไลยเนี่ยปลูกหอมหลายที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ครับพี่น้องนะครับนะครับแล้วก็เป็นหอมที่มีคุณภาพนะครับหอมทั่วประเทศหอมที่ส่งออกนอกนะครับที่เพิ่นเอาตู้คอนเทนเนอร์มารับไปส่งออกนอกเนี่ยนะครับอันนี้คือแหล่งผลิตครับอันนี้คือแหล่งผลิต แต่ว่าแหล่งผลิตช่วงนี้เพิ่นปลูกเป็นหอมต่าวหรือเป็นหอมพันธุ์หอมพันธุ์หมายความว่าเพิ่นสิเอา นะครับเพิ่นบอกว่ามีคำหนึ่งคือปลูกหัวน้อยได้หัวใหญ่เอ้ยปลูกหัวใหญ่ได้หัวน้อยนะครับ ปลูกนั่นนี่เป็นเป็นเป็นหอมพันธุ์นะครับปลูกอันนี้เป็นเป็นหัวใหญ่นะครับหลังจากได้เป็นเป็นหอมพันธุ์มันก็สิเป็น
บ่ได้หรอก
เป็นหอมหัวหน่อยเนาะนะครับเนาะนะครับหลังจากนั้นได้หัวหน่อยย่ามย่ามนั่นน่ะปลูกอีกเดือนหนึ่งช่วงเดือนตุลานะครับ มันก็สิปลูกจากหัวหน่อยเป็นหัวใหญ่เพื่อที่จะขายนะครับเนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศเป็นอาชีพที่ว่าเป็นอาชีพแต่เก่าแต่แก่ปลูกมาห้าสิบหกสิบปีครับอยู่พื้นที่นี่ครับนี่ นี่บรรยากาศเนี่ยนี่ บรรยากาศความสวยงามความนะครับปลูกในทงไฮทงหน้าครับพี่น้องนะนะครับพี่น้องถ้าอยากซื้อหอมแดงหรือว่าอยากได้ราคานะครับ สามารถเข้ามาที่ในบ้านสมปอยเพิ่นก็สิมีแต่ละเฮือนเพิ่นก็สิมัดไว้ถ้าขายนะครับมัดไว้ถ้าขายหรือว่าผู้ใดอยากได้หลายนะครับก็ต้องรออีกนะครับสามารถมาติดต่อได้ในชุมชนนะครับเนาะนะครับอันนี้อยู่ที่บ้านส้มป่อยตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องนะครับอยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องนะครับนะครับเดี๋ยวพอกันครับ